สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุขุสุคนค่ะ แม่ขาวเพิ่งกลับจากไปกรีดยางค่ะเลยแวะมาเบิ่งเขาค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นเขาเขาเจ้ามะลิค่ะ พี่น้องน้องเขาหอมมะลิค่ะใกล้สิพ่อเกี่ยวแล้วพี่น้อง ว่าถึงอาทิตย์ก็ได้เกี่ยวแล้วจ้ะ เดี๋ยวแม่ขาวสิพาไปเบิ่งข้าวเหนียวโอ้นทางพุ่นค่ะ กำลังเฮิมค่ะ เดี๋ยวตามแม่ขาวไปเบิ่งเลยจ้า พี่น้องจ๋า ย่างมาฮอดหม้องนี้ มันก็เป็นเช่นนี้ ข้าวล่มค่ะ ทั้งน้ำก็หลายพร้อมข้าวก็ล่มเพราะข้าว โอ้ยแม่ขาวสิได้เกี่ยวข้าวลุยน้ำอันนี้ก็ยังเป็นข้าวหอมมะลิอยู่เด้อจ้า เห็นบ่พี่น้อง ก็งามอยู่ แต่ว่ามันล้มค่ะ เกี่ยวข้าวลุยน้ำแล้วจ้า เดี๋ยวเราไปเบิ่งข้าวเหนียวกันค่ะพี่น้อง ก็สะออนหมากข้าวค่ะพี่น้องก็เป็นหมากดีเป็นฮวงดีอยู่ค่ะ เสียทีแต่มันล่มจุ่มน้ำนี่ล่ะ อีกอาทิตย์หนึ่งคือสิได้เกี่ยวอยู่ค่ะพี่น้อง นับไปอีกเจ็ดมื้อค่ะแม่ขาวสิได้เกี่ยวข้าวแล้ว พี่น้องจ๋าอันนี้เป็นข้าวเหนียวค่ะ ข้าวเหนียวกขหก ที่แม่ขาวว่าตอนนั้นใบเป็นด่างๆนั่นล่ะค่ะ ที่ลงคลิปไปรอบนั้นที่ว่าใบด่างๆแล้วมันสิมีผลหยังบ่นั่นนะค่ะ ตอนนี้ ฮวงเขาก็เริ่มตรงแล้วค่ะพี่น้อง เริ่มตรงขึ้นมาแล้ว แต่ก็น่าจะอ่าถ้าถ้าก้มแบบนี้ถ้ารู้สึกว่าฮวงเขาก้มลงแบบนี้นี่พี่น้อง ก็คิดว่า จะเป็นหน่วยเต็มหน่วยดีอยู่ค่ะมาเม็ดข้าวก็จะงามอยู่ คงบ่มีปัญหาอิหยังดอกสำหรับที่ว่าใบด่างนะคะพี่น้อง อันนี้แม่ขาวยืนอยู่เทิงคันแท้พี่น้อง ท่วมท่วมหัวเลยเด้นี่ สูงคักค่ะ ยืนท่าอยู่เทิงคันแท้ค่ะพี่น้องสูงอย่างคักเลยข้าว แต่ว่าฮวงข้าวเหนียวจะบ่ใหญ่บ่ยาวเท่าข้าวเจ้าค่ะพี่น้องแม่ขาวสังเกตเบิ่งแล้วเป็นฮวงที่ฮวงข้าวจะน้อยกว่าน้อยกว่าฮวงข้าวเจ้าจ้ะ ฮวงข้าวจะน้อยกว่าฮวงข้าวเจ้า แต่ก็น่าจะได้ผลดีอยู่ค่ะ จ้ะเดี๋ยวแม่ขาวสิให้เบิ่งฮวงข้าวนี่ค่ะ อันนี้ข้าวเหนียวค่ะ คิดว่าอาทิตย์หน้าแม่ขาวสิเกี่ยวข้าวเจ้า เกี่ยวข้าวเจ้าเสร็จแล้วก็คงได้ต่อใส่ข้าวเหนียวเลยล่ะค่ะพี่น้อง ส่วนที่ล้มพี่น้องเห็นบ่ค่ะส่วนข้าวเหนียวข้าวที่ล้มจ้ะล้มทั้งข้าวเจ้าทั้งข้าวเหนียวค่ะ แดดกำลังออกพี่น้องเจ็ดโมงเช้าแล้วค่ะ กลับมาจากอ่ากลับมาจากมัน กรีดยางค่ะก็เลยมาเกี่ยวหมู มาเกี่ยวหมูแม่ขาวก็เลยเลยลงมาเบิ่งข้าวค่ะ อันนี้ ก็มีแววว่าสิได้เกี่ยวลุยน้ำคือกันค่ะพี่น้องน้ำยังมีหลายค่ะ ปีนี้ฝนดีค่ะ ได้เกี่ยวข้าวลุยน้ำจ้าพี่น้อง แม่ขาวลงมาในไร่นาให้เบิ่งค่ะพี่น้อง เบิ่งความสูงของเขาท่วมหัวเลยจ้ะ ความสูงความงามของเขา อันนี้ยืนอยู่ในไร่นาเด้อจ้ะ น้ำก็ พอเจียเจียพอท่วมหลังตีนนี่แหละพี่น้อง น้ำหลายอยู่ค่ะ เบิ่งอาทิตย์หนึ่งนี่ อาทิตย์กว่าๆค่ะจะประมาณสักสิบมื้อก็สิได้เกี่ยวข้าว บ่ฮู้ว่าน้ำเขาสิแห้งหรือบ่ย้านได้เกี่ยวข้าวลุยน้ำเทิงทุ่งอยู่นั่นล่ะ แต่ว่าข้าวเจ้ารู้แล้วล่ะค่ะว่าต้องเกี่ยวลุยน้ำแน่ๆเพราะว่าน้ำเลิกเลยค่ะ อาทิตย์หน้าค่ะพี่น้องว่าสิเกี่ยวข้าวละ แกเกี่ยวข้าวเจ้าก่อนจ้ะ อุ้ยแดดส่องตาค่ะพี่น้องจ้ะแดดส่องตาค่ะ เจ็ดโมงกว่าแล้วตอนนี้ แม่ขาวลงมาในไร่นามาให้เบิ่งความงามของเขาความสูงของเขาค่ะ ฮวงก็เอ่อ เบิ่งฮวงเขาค่ะพี่น้องฮวงเขาก็ ถือว่า โอเคอยู่ค่ะพี่น้องฮวงบ่ใหญ่ปานใดดอกแต่ว่าก็มันหนาดีจ้ะ น่าจะได้อยู่ดอกหลายเติบอยู่ค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นข้าวข้าวเหนียวกคหกจ้ะ โอ้ยตะเว้นซองตาแม่ขาวข้าวเหนียวเป็นข้าวเหนียวกคหกค่ะ ใกล้สิได้เกี่ยวข้าวแล้วเดี๋ยว ฮอดตอนเกี่ยวข้าวก็คงได้จับปลาขอนน้ำมันล่ะค่ะพี่น้องจ้ะ เดี๋ยวแม่ขาวจะมาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆเด้อจ้า โอ้ยแดดส่องตาค่ะพี่น้อง แดดส่องตาจ้ะเบิ่งความงามของเขาค่ะอยู่กลางทุ่งนาค่ะพี่น้องสิล่ะชีวิตชาวไร่ชาวนาค่ะ เฮาเฮ็ดหยังเฮาก็เลย เห็นผลผลิตแล้วก็ ดีใจค่ะใกล้สิได้เกี่ยวแล้ว ใกล้สิได้เกี่ยวข้าวแล้วจ้า
พี่น้องจ๋า แม่ขาวเฮ็ดทั้งข้าวเหนียวทั้งข้าวเจ้า สำหรับข้าวเจ้าหอมมะลินี่ ใจจริงก็ตั้งใจว่าจะเฮ็ดไว้ถ้าขายล่ะพี่น้อง เพราะว่าบ้านแม่ขาวกินข้าวเหนียวค่ะ บาดที่นี่ ราคาข้าวก็บ่ดีค่ะพี่น้อง ปีนี้ราคาข้าวบ่ดีค่ะ ก็คงต้องเก็บไว้ก่อนล่ะค่ะ ถ้าสมมุติว่าเกี่ยวแล้วแล้วก็คงต้องเก็บไว้ก่อนนั่นล่ะ ส่วนข้าวเหนียวก็เอาไว้กินค่ะพี่น้อง เบิ่งว่ามันสิเหลือส่ำใด <laughs> มันสิได้ส่ำใดจ้ะ คลิปนี้แม่ขาวกับพาชมทุ่งนานี่ล่ะค่ะพี่น้อง ทุ่งไร่ทุ่งนาค่ะ พาเบิ่งข้าวค่ะ อาจจะเห็นหลายๆบ้านเพิ่นได้เกี่ยวแล้วค่ะ ก็แล้วแต่ว่า มีน้ำน้อยน้ำหลายไผเฮ็ดก่อนเฮ็ดหลังค่ะ แต่คิดว่าอีกอาทิตย์หนึ่งนี่คนคงเริ่มเกี่ยวกัน แทบทุกคนนั่นแหละจ้ะพี่น้อง
พาพี่พาน้องมาอยู่กลางทงค่ะมาเบิ่งกัน มาเบิ่งข้าว กำลังสิได้เกี่ยวแล้วนะนี่บางคนเพิ่นก็เกี่ยวแล้วค่ะแม่ขาวคิดว่า คงเกี่ยวเองนั่นล่ะจ้ะ บ่ได้คงจะบ่ได้ใช้รถเกี่ยวดอก เพราะว่ามันบ่หลายปานใดพี่น้อง เทิงข้าวก็ราคาบ่ดีเนาะเทิงเทิงราคาข้าวก็บ่ดีนะค่ะ แม่ขาวก็เลยว่าสิเกี่ยวเองจ้ะ ก็ จะแบ่งเวลามาเกี่ยว <laughs> หลังจากกลับจากกรีดยางก็จะมาเกี่ยวข้าวค่ะ ค่อยเกี่ยวไปเรื่อยๆคงสิแล้วไวอยู่ดอกมันบ่หลายปานใดจ้ะ ถ้าสิใช้รถเกี่ยวมันก็ จ้างเพิ่นแพงแหมพี่น้อง จ้างแพงค่ะ ก็เลยอยากประหยัดไว้ค่ะ อยากประหยัดค่าใช้จ่ายนำจ้ะ ก็เลยสิเกี่ยวเองค่ะ เป็นเกี่ยวมือเฮานี่ล่ะจ้ะ เอาล่ะจ้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะคะ แม่ขาวกะขอจบคลิปเพียงแค่นี้เนาะค่ะเนาะโอ้ยตะเวนซองตา <laughs> ตะเวนซองตา ขอจบคลิปเพียงแค่นี้เนาะค่ะเนาะอ่า จังไหนก็อย่าลืมเด้อจ้าฝากกดไลค์กดติดตามให้ช่องให้แม่ขาวเนี่ยเด้อจ้าอย่าลืมจ้าช่องแม่ขาวชาวบึงกาฬค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ให้การรับชมคลิป ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ให้นะคะ สำหรับเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะคะ ขอบคุณหลายๆจ้ะ สำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะคะ แม่ขาวก็จะตามไปทุกคนเด้อจ้า จะจะจะตามไปหาทุกๆคนค่ะสำหรับคลิปนี้แม่ขาวลาไปก่อนค่ะ พ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้อง บ๊ายบายจ้า สวัสดีค่ะ